โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องเก๋ไข่สไลเดอร์ Channel ค่ะ เป็นช่องใหม่ของน้องวาเองนะคะ วันนี้นะคะน้องวาก็จะมารีวิวนี้เลยค่ะ เป็นแบบเป็นอันนี้คือเป็นน้ำมันนะคะน้ำมัน เวลาผู้ใหญ่ทาปั๊บขาวปั๊บเลยค่ะ แล้วอันนี้ของเด็กนะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวน้องวาจะทาให้ดูนะคะ ทาปั๊บขาวปั๊บเลยค่ะ ทาปั๊บขาวปั๊บนะคะ
เอาปั๊บไข่ปั๊บโอ้ย
มันก็จะ
พอแล้ว
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะถูถูถูแล้วก็ทา เห็นไหมคะขาว ขาวปั๊บเลยค่ะเห็นไหม นี่นะคะ อันนี้